สวัสดีพี่น้องที่รักค่ะมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมา ชมสวนปลอดสารมาติละพี่น้อง ปลูกมะเขือ ต้นหนึ่งพี่น้องนี่นี่ พอได้กินเด้อพี่น้องมาติละค่ะ พอได้กินนะคะเพื่อนๆมะเขือมะเขือ เขือเปาะค่ะ แล้วก็ปลูกพริกรวมไปด้วยค่ะ ไปมีสวนพี่น้อง สวนเอาเจาะไอแจะพอได้กินค่ะ สวนเอาเจาะไอแจะ ต้นขึ้นชายกับต้นมักง่ายพี่น้องที่ละคนอย่างงามค่ะ สวยงามอลังการพี่น้อง ที่ละพี่น้อง มีทุกอย่างค่ะ อันนี้ก็ ต้น กำลังงามเลยใบนางรักเพื่อนๆอย่างสวยงามอลังการเลยค่ะ สวยงามมาก อันนี้ก็โหระพาอย่างงามกำลังสวยไม่ต้องซื้อเขาเพื่อนๆเห็นไหม เราปลูกไว้นิดๆหน่อยๆพี่น้องอย่างละต้นสองต้นก็พอได้กินนะคะ สวยงามอลังการค่ะ อันนี้ก็ต้นอันนี้พี่น้อง สลัดคอสพี่น้อง บางทีล่ะ ตอนอยู่กระถางบ่งามพอมาลงดินกำลังงามเลยพี่น้องกำลังสวยงาม ต้นนี้ต้นใหญ่เสียเอาไว้แต่เฮ็ดพันธุ์พี่น้อง สวยงามอลังการงานสร้างเลยพี่น้อง เอาบ่ต้องปลูกหลายดอกพี่น้องปลูกพอได้กินนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็ผักชีจีนเห็นไหมคะ มีพระโคมเกิดสลับอะบางทีเรา ปลูกไว้พี่น้อง พอได้เก็บพอได้เก็บเกี่ยวไม่ต้องไปซื้อเขาเนาะ อันนี้กำลังปลูกเดี๋ยวประมาณเดือนหนึ่งพี่น้องมันถึงดอกละ เกือบถึงเดือนน่ะล่ะพี่น้องนี่ ผักชีเขาจะโตช้านะ เพราะเขาได้เดือนกว่าๆนี่เขาสิฟืดฟืดเริ่มสิ โตแก่เลย สวยงามค่ะเพื่อนๆลองทำนะคะ สวนผัก จำเป็นแบบนี้เออเออสวนผักจำเป็นพี่น้องปลูกแต่ของพอกิน ปลูกแต่ของจำเป็นเนาะ อันนี้ก็พริกพี่น้องล้อมสวนไว้แบบนี้นะเห็นบ่ ล้อมไว้อย่างนี้เลยเพื่อนๆพริกเห็นไหมคะ ล้อมไว้ก็มีพริกกำลังติดลูกค่ะ ถ้าไม่ล้อม กินเบิดค่ะแมงวันทองฟัดเรียบนะคะเพื่อนๆเราก็ล้อมสวนไว้แบบนี้ กำลังติดลูกค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ กำลังติดลูกลองติดลูกลองทำนะคะ ไม่ยากค่ะไม่งั้นก็ไม่ได้กินแมงวันทอง อันนี้ก็พริกชี้ฟ้าค่ะเพื่อนๆเห็นไหม กำลังติดลูกแต่ซุ่มนี่นาสิเดี๋ยวสักพักกับแมงวันทองก็กินหมดแล้วพี่น้องตอนแมงวันทองนาสิเข้าไปอยู่ในท้อง ลูกพริกหมดแล้ว แต่ว่ามันล้อมมันเฮ็ดหลายหลายอันเลยก็ได้ล้อมแต่ม่วนมันจำเป็นพี่น้อง มันมันอันนี้ก็บ่ล้อมมันหลายเกินไปนะ อันนี้ต้นมะละกอปลูกได้ประมาณเดือนกว่าเห็นไหมเพื่อนๆสวย น่าจะเป็นแขกดำเนาะ เนี่ย ซื้อเข้ามาเพื่อนๆ ปลูกเล่นๆค่ะ อันนี้ก็ตั้งโอค่ะเพื่อนๆ เอาไว้ทำพันธุ์ เอาไว้ทำพันธุ์ค่ะ เห็นไหม เราก็เก็บไว้ทำพันธุ์ค่ะ สวยงามอลังการค่ะ งามมากค่ะ อันนี้ว่านหางจระเข้เพื่อนๆ กำลังงามเห็นไหม เอามาปลูกประมาณนิดๆหน่อยๆ มันก็ขยายออกเรื่อยๆ เห็นไหม มีประโยชน์หลายอย่างนะคะ เป็นแผลในกระเพาะกรดไหลย้อนกินดีค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ไฟไหม้ไฟลนไฟลวกเนาะ ดีทุกอย่างค่ะ ต้องมีไว้ในบ้านนะคะ แบบเวลาไฟลวกไฟหยังเฮาพี่น้องผุพองเนี่ย อุ้ยเอาแปะไว้พี่น้องดีมากค่ะ ต้นนี้มีลูกดอกเยอะเพื่อนๆเนี่ย ดอกเยอะมากค่ะ แต่ยังลูกยังไม่ค่อยติดเท่าไหร่ค่ะเพื่อนๆ ติดนิดๆหน่อยๆเห็นไหมคะ ลูกยาว นี่แหละปลูกวิถีชาวบ้านไม่ต้องใช้ยายาฆ่าแมลง ลองทำเพื่อนๆง่ายๆค่ะ สบายๆเห็นไหม สวนครัวจำเป็นเห็นไหม ลองทำนะคะ ง่ายๆค่ะ มันก็มีลูก มีลูกแล้วแต่ยังไม่เยอะ แตงไทยก็มี ลูกกระลอกปอกเพื่อนๆ ไม่ใหญ่ค่ะ มะละกอก็กำลังสุกเห็นไหม มีทุกอย่างไม่เยอะ ไม่ขาดทุนเพื่อนๆ ลองทำนะคะง่ายๆ ปลูกเล่นๆไว้ค่ะ ส่วนต้นนี้กำลังดกเพื่อนๆเห็นไหมคะ พริกจินดาค่ะ กำลังดกเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ยอย่างงามเห็นไหมคะ ไม่เสียสักเม็ดเลย ถ้าเราล้อมทันนะ ถ้าล้อมไม่ทันก็แมงวันทองจัดการหมดค่ะ อันนี้เราล้อมทันไม่เสียสักเม็ดค่ะพริก มะนาวไร้เม็ดค่ะ ต้นนี้ไม่ดกค่ะเพื่อนๆ มะนาวไร้เม็ด ลูกแต่ลูกโตมาก มะม่วงก็มีเห็นไหมคะ มีสารพัดอย่าง มะม่วงก็มีค่ะ กำลังโตมะม่วง ฟักกำลังแก่ค่ะ กำลังจะแกงได้แล้วค่ะ ฟัก มีครบทุกอย่างค่ะ บวบหอมค่ะ บวบหอมก็มีนะคะเพื่อนๆ อันนี้มะเขือเทศไม่ได้ใส่ถุงเพื่อนๆ เห็นไหม ลูกมันจะเป็นด่างๆแล้วเนี่ย แมงวันทองเข้าไปอยู่ตีขัวอยู่ในนั้นแล้วค่ะ อันนี้ใส่ถุงไว้ แมลงวันไม่ได้แอมเลยเพื่อนๆ ต้นนี้ได้ประมาณสามโลกว่าแล้วมะเขือเทศเนี่ย เก็บไปสองรอบสามโลกว่า คิดว่าต้นนี้น่าจะได้ประมาณสี่โลค่ะเพื่อนๆ ดกมากแต่ลูกไม่โต มะเขือเทศเนี่ย เห็นไหมลูกมัน ลูกไม่โตแต่ก็กินได้ค่ะ อันนี้ก็ตั้งโอเราไปซื้อเข้ามานะคะกำละสิบบาทค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวสักพักก็ต้นเริ่มเลยแหละค่ะเพื่อนๆ ทำเลยค่ะง่ายๆสบายๆเราไม่ต้องไป บางทีผักขาดอย่างหนึ่งเราไปตลาดก็ ขี้เกียจไปเพราะเราปลูกมีทุกอย่างอย่างนี้ก็ได้กินค่ะ อันนี้ก็มะม่วงสามฤดูนะคะเพื่อนๆ ปลูกมาสองปีกว่าค่ะ แต่ปีนี้ลูกน่าจะเยอะหน่อยนะคะเพื่อนๆ ลูกเยอะค่ะ อันนี้ต้นละมุดนะคะ ลูกละมุดเห็นไหมคะ ลูกโตเหมือนกันค่ะเพื่อนๆก็คอยมาเก็บอาทิตย์ละสี่ห้าลูกเพื่อนๆ เพราะเรามีสวน อยู่เราไม่ต้องเก็บไปไว้เยอะไงคะ ค่อยๆมาเก็บไปไว้กินให้มัน มันใกล้สุกก่อน มีทุกอย่างไม่มีแต่ขาดเหลือแต่ทุเรียนค่ะเพื่อนๆ ที่ไม่มีค่ะ ละมุดต้นนี้น่าจะสิบห้าปีแล้วเพื่อนๆ ก็เก็บกินเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ พอได้เล็ม โดกนั้นนี่เก็บไปครึ่งค่อนต้นแล้วนะ นี่เหลือปลายมาแล้ว มันก็มีเรื่อยๆไม่ขาดค่ะเพื่อนๆ ลองทำค่ะสวน สวนครัวปลอดสาร คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามขอทุกท่านสุขภาพแข็งแรงปังๆค่ะ ขอกล่าวว่าสวัสดีค่ะ